สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการมองโลกเห็นธรรมค่ะ เวลาที่คนเราประสบความทุกข์นะคะ ก็มักจะบอกว่าชีวิตมีกรรมค่ะ ซึ่งก็ต้องอดทนนะคะ รับชะตากรรมของตนเองไป แต่ว่าบางคนก็อดที่จะน้อยอกน้อยใจ หรือว่าแค้นเคืองในโชคชะตาของตัวเองไม่ได้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ รายการมองโลกเห็นธรรมของเราค่ะ ก็มาพบกันในตอนวิธีพ้นวิบากกรรมค่ะ ซึ่งเราจะมีวิธีมาแนะนำกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมสกู๊ปกันก่อนแล้วกลับมาพูดคุยกับพระวิทยากรกันค่ะ
โลกย่อมเป็นไปเพราะกรรม หมู่สัตว์ย่อมเป็นไปเพราะกรรม สัตว์ทั้งหลายถูกผูกไว้ในกรรม เหมือนลิ่มสลักของรถที่กำลังแล่นไปฉะนั้น พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ สัตว์โลกทำสิ่งใดไว้ สิ่งนั้นจะมีผลตามมาเสมอ ไม่ช้าก็เร็ว เป็นดังกงกรรมกงเกวียนที่วนเวียนไปเรื่อยๆนั่นเอง กรรมในทางพระพุทธศาสนาก็คือ การกระทำที่เกิดมาจากเหตุแห่งเจตนา ส่วนคำว่าวิบาก คือผลที่เกิดขึ้นจากเหตุแห่งการกระทำกรรมนั้น เมื่อมีเหตุแห่งกรรมก็ต้องมีผลแห่งกรรมตามมาเช่นกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว จะอยู่ติดตัวเราไปตลอด การฝึกฝนให้ข่มจิตใจละทิ้งวิบากกรรม ไม่ว่าผลอะไรจะเกิดตามมา เราต้องรับมือให้จงได้ เพราะเป็นสิ่งที่เราสร้างสะสมมา คนเรามักจะเข้าใจว่าวิบากกรรมนั้นก็คือการเจอแต่สิ่งร้ายๆ สิ่งแย่ๆ ไม่ว่าจะเป็นความยากจน ตกงาน อุบัติเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่า อันอาจจะเกิดมาจากวิบากกรรมที่เราได้เคยสะสมมาก็ได้ ซึ่งในความเป็นจริงเราไม่อาจสามารถย้อนไปแก้ไขวิบากกรรมอะไรได้อีก นอกจากจะกลับมามองที่ปลายทางว่าทำไมจึงเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ และนำมาวิเคราะห์หาข้อแก้ไข จะดีกว่าทนทุกข์ทรมานกับการนั่งจมอยู่กับผลกรรมเช่นนั้น การที่ได้แก้ปัญหาที่เป็นต้นเหตุแห่งกรรม อาจจะช่วยทำให้วิบากกรรมที่เจอค่อยๆคลายไปทีละน้อยทีละน้อยก็เป็นได้ เวลาเจอวิบากกรรม ทำไมต้องอย่าท้อใจ น้อยใจ เคืองแค้นในโชคชะตา เวลามีปัญหาอะไร ทำไมจึงบอกให้เราทำใจใสๆ แล้วจะช่วยได้จริงหรือ การอธิษฐานจิตจะสามารถช่วยให้เราพ้นจากวิบากกรรมได้หรือไม่ อย่างไร ทำไมทำบุญต้องไม่มีการเว้นวรรค และถ้าเว้นวรรคแล้วจะเป็นอย่างไร คนเราจะพ้นจากวิบากกรรมได้อย่างไร คำตอบมีอยู่ในมองโลกเห็นธรรมวันนี้
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงแรกของรายการมองโลกเห็นธรรมวันนี้ค่ะ ตอนวิธีพ้นวิบากกรรมนะคะ วันนี้พระอาจารย์วิทยากรก็อยู่กับเราแล้วค่ะ คือพระมหาสุภเกียรติสุภกิตติโกเจ้าของนามปากกากวีวันนะคะ และพระอาจารย์จรัสหิตะนันโทค่ะ เจ้าของเพจ Facebook เรื่องของหลวงพี่ค่ะ กล่าวนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพร
เจริญพร
ค่ะพระอาจารย์คะวันนี้เป็นหัวข้อที่ใครได้ฟังแล้วก็ต้องหูผึ่งแน่ๆเลยเพราะว่าทุกคนก็คิดว่าชีวิตของตัวเองมีกรรมนะคะแล้วก็อยากจะพ้นวิบากกรรม วันนี้ก็เลยอยากจะถามพระอาจารย์ก่อนคือคนเนี่ยจะชอบใช้คำสลับกันระหว่างคำว่ากรรมกับวิบากกรรมทีนี้คำว่าวิบากกรรมเนี่ยหมายถึงอะไรคะพระอาจารย์สุภเกียรติคะ
เจริญพรคำว่าวิบากกรรมเนี่ยนะฮะเป็นภาษาบาลีเนาะแปลว่าผลของการกระทำแต่ว่าเวลาเราที่ได้ยินกันบ่อยๆเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนมีกรรมมีกรรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กรรมคำนี้เนี่ยแปลว่าการกระทำแต่
อืม
ถ้าจะให้พูดถูกต้องเนี่ยต้องบอกว่าอ๋อที่เกิดมาทุกข์ทรมานเจอความลำบากเนี่ยเพราะเป็นคนมีวิบากกรรมเก่า
ค่ะ
ก็คือเป็นผลของการกระทำในอดีตเพราะฉะนั้นกรรมในอดีตก็คือ
อืม ค่ะ
สิ่งที่เรากระทำไปแล้วแต่ว่าวิบากกรรมก็คือผลของกรรมในอดีตทั้งระยะใกล้ก็คือชาตินี้นะฮะที่เราเคยไปประพฤติผิดพลาดหรือว่าไปประพฤติดีมาทุกอย่างเป็นกรรมหมดนะฮะ
ค่ะ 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 อืม
วิบากกรรมก็มีทั้งกรรมดีกรรมไม่ดีเนาะ
ค่ะ
ระยะไกลก็คือ ในภพชาติก่อนๆหน้านี้ที่เราอาจจะเคยผิดพลาดล่วงเกินคนอื่นมาหรือว่าอาจจะทำคุณงามความดีมาส่งผลให้เกิดวิบากในปัจจุบันซึ่ง
ค่ะ
วิบากคำนี้เนี่ยถ้าพูดตามภาษาบาลีเนี่ยมันหมายถึงผลของการกระทำโดยกลางๆแต่ถ้าในอารมณ์ของภาษาไทยก็จะหมายถึงผลของการกระทำในสิ่งที่ผิดบาปในอดีต
ค่ะ อืมค่ะก็คือจริงๆแล้วคำว่าวิบากกรรมเนี่ยเป็นคำกลางๆก็คือผลของการกระทำจะเป็นผลของการทำดีก็ได้ผลของการทำชั่วก็ได้ถูกไหมคะแต่ว่าคนเราคนไทยเราเนี่ยจะใช้ในแง่ของผลชั่วมากกว่าใช่ไหมคะคือผลของวิบากกรรมในทางที่ไม่ค่อยดีเป็นผลที่ทำให้เกิดความทุกข์ยากลำบากมากกว่าถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ เจริญพรภาษาไทยเนี่ยเราใช้ต่างกันตรงที่ว่าในตัวบทของภาษาบาลีเนี่ยความหมายมันคือผลของกรรม
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างเรียกวิบากหมดแต่ว่าภาษาไทยพอเอาคำเนี้ยมาใช้ในภาษาไทยวิบากก็จะหมายถึงกรรมผลของกรรมที่ชั่ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นกรรมที่ดีเนี่ยเราจะใช้คำว่าอานิสงส์อ๋อมันเลยเป็นคำที่แยกกันนะ
อ๋อ ค่ะทีนี้พระอาจารย์คะแล้ววิบากกรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
วิบากกรรมเกิดขึ้นจากกรรมเพราะวิบากเป็นผลของการกระทำเพราะฉะนั้นวิบากกรรมที่เกิดขึ้นนั้นก็เกิดขึ้นจากการที่เราเคยไปทำสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เช่นเราอาจจะเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอาจจะเคยลักทรัพย์อาจจะเคยประพฤติผิด
ค่ะ
ศีลข้อ3มาก็เลยส่งผลให้เกิดวิบากในปัจจุบันตาม กฎแห่งกรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยสอนไว้
ค่ะ
ซึ่งถ้าหากจะไปศึกษาว่า ทำกรรมนี้ได้กรรมแบบนี้ทำกรรมนี้ได้กรรมแบบนี้ก็แนะนำให้ไปศึกษาในรายการ Case Study ของโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา อันนี้เราจะได้เข้าใจเรื่องของวิบากกรรมได้มากขึ้น
อืม ค่ะ แล้วก็ชัดเจนด้วยนะคะ
ชัดเจนขึ้น
ค่ะหลวงพ่อท่านก็หนูก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบอ่านแล้วก็ชอบฟังค่ะคือนอกจากที่จะมีในรายการแล้วใช่ไหมคะหลวงพ่อท่านก็ทำเป็นหนังสือตอนนั้นคือชอบอ่านมากเลยแล้วเรารู้สึกว่ามันทำให้เราได้เห็นตัวอย่างที่ชัดเจนแล้วก็เป็นเรื่องราวของคนในปัจจุบันฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านใดที่สนใจในเรื่องของวิบากกรรมหรือว่าผลของการกระทำต่างๆเนี่ยสามารถที่พระอาจารย์แนะนำนะคะน่าสนใจอันเนี้ยหนูชอบจริงๆ
หรือหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะฮะที่พระอาจารย์ไพบูลย์ท่านรวบรวมไว้หนังสือรู้ทันวิบากกรรม
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
อันนั้นก็จะมีเป็นตารางแผนภูมิซึ่งเข้าใจง่ายแล้วก็สามารถศึกษาได้ว่าวิบากในอดีตเนี่ยที่มันส่งผลในปัจจุบันทั้งด้านดีและด้านไม่ดีเนี่ย
ค่ะ
เกิดจากบุญอะไรเกิดจากการทำชั่วอะไรทำบาปอะไรแล้วส่งผลอย่างไรบ้างพอเราศึกษาไปเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะเราจะเข้าใจความเป็นจริงของชีวิตได้มากขึ้นเพราะมันเหมือนกับการที่เราทดลองวิทยาศาสตร์
อืม ค่ะ
เคสแล้วเคสเล่าเคสแล้วเคสเล่าเราจะเกิดการสรุป conclusion มาว่า
ค่ะ
มันจะมีแนวทางอย่างนี้ซึ่งวิบากถ้าเป็นทางบุญนะฮะการทำโดยสรุปง่ายๆเลยทำทานทำให้เรารวย
ค่ะ
มีทรัพย์สมบัติการรักษาศีลทำให้เรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีรูปร่างหน้าตาสะสวยมีความงดงามทางผิวพรรณวรรณะ
ค่ะ
การที่เราประพฤติปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมฟังธรรมเนี่ยก็จะทำให้เรามีคุณสมบัติมีการคิดวิเคราะห์มีกระบวนการทาง ความคิดที่ดี
ค่ะอืม
นี่คือวิบากกรรมในส่วนที่เป็นกุศลที่เราเรียกว่าอานิสงส์แห่งบุญนะฮะส่วนวิบากของกรรมในทางที่เป็นอกุศลเนี่ยถ้าเราผิดศีลก็จะทำให้เรา
ค่ะ ค่ะ
มีรูปวิบัติ
อืม
รูปวิบัติก็คือสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยในโรคภัยไข้เจ็บต่างๆแล้วก็
ค่ะ อืม
อาจจะมีรูปร่างหน้าตาที่ไม่ได้งดงามไม่ได้สมบูรณ์นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นเราไปลักทรัพย์หรือไปเบียดเบียนทรัพย์คนอื่นก็อาจจะทำให้เราเนี่ยยากจนตระหนี่หวงแหนทรัพย์อย่างเงี้ยก็จะทำให้เรายากจน
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ถ้าเราไป ทำให้ตัวเองเสียสติ
ค่ะ
โดยการไปเสพเครื่องดองของเมาต่างๆ
ค่ะ
ก็จะทำให้เราเสียกระบวนการคิดในระยะยาวเนี่ยถ้าเป็นวิบากกรรมข้ามชาติก็จะทำให้เราเป็นอะไรใบ้บ้าปัญญาอ่อนอย่างนี้เป็นต้นครับ
อืม ค่ะอันนี้ก็เป็นของวิบากกรรมทั้งดีที่เราเรียกอานิสงส์
ใช่
กับทางที่ไม่ดีที่เราก็เรียกว่ากรรมนะคะพระอาจารย์จรัสคะอย่างเวลาที่เราเจอวิบากกรรมเนี่ยก็จะมีคำสอนที่บอกว่าเวลาเราเจอวิบากกรรมอย่าท้อใจอย่าน้อยใจแล้วก็อย่า
อืม อ่า
แค้นเคืองในโชคชะตาเนี่ย คำสอนเนี่ยค่ะต้องการที่จะสอนเรา อย่างไรคะพระอาจารย์
ก็คือว่าเวลาเราเจอวิบากกรรมเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะโทษ
ค่ะ
คือเราไม่ได้โทษตัวเองส่วนใหญ่เราจะมองออกนอกตัวพอเรามองออกนอกตัวปุ๊บเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะไม่เห็นแล้วว่าตัวเองเนี่ยไปทำอะไรมาบ้าง
ค่ะ
นะดังนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยกลับมาย้อนดูตัวเองก่อนว่าเราน่ะได้เคยทำผิดพลาดในอดีตเนี่ยหรือเปล่าไม่ต้องถึงกับชาติที่แล้วนะในอดีตเอาแค่ชาตินี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยเราได้ทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าได้ไปผิดศีลผิดธรรมอะไรหรือเปล่านะเมื่อเราสำรวจตัวเองปุ๊บเนี่ยเราก็เรียนรู้ศึกษาเรื่องกฎแห่งกรรม
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็มองโลกไปตามความเป็นจริงของชีวิต
อืม
ถ้าเราทำได้อย่างนี้เนี่ยเราก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ย่อท้อไม่น้อยใจต่ออุปสรรคต่อปัญหาในชีวิตที่มันเกิดขึ้นกับเราเพราะเราจะเข้าใจว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการกระทำของเราเองในโลกนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญ
อืม ค่ะ
มีแต่คำว่า กรรมจัดสรร
อืม
ถ้าเราทำดีเนี่ยก็จะได้ดี
ค่ะ ค่ะ
ทำกรรมชั่วก็จะได้ชั่วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ตรัสไว้ชัดเจนว่ายาทิสังวปเตพีชัง
ค่ะ
ตาทิสังละปเตพลังกัลยาณกาลีกัลยาณัง ปาปกาลีจะปาปกังบุคคลหว่านพืชเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้นผู้ทำกรรมดีย่อมได้ผลดีผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้ผลชั่วถ้าเราไม่อยากย่อท้อ
ค่ะ
น้อยใจเราอย่าทำกรรมชั่วแล้วเราก็จะไม่ย่อท้อเราจะมีแต่กำลังใจ
ค่ะ อืม ค่ะการที่เรารู้สึกแบบว่าเวลาเราเจอกับเรื่องของ
เจริญพร
ผลของวิบากกรรมที่ไม่ดีค่ะพระอาจารย์ส่งผลให้เราแบบมีความทุกข์ยากจนอดอยากอะไรเงี้ยหรือว่าประสบปัญหาในธุรกิจการงานเราก็จะเกิดความเครียดความท้อใจแล้วก็แค้นเคืองในชีวิตถ้าเกิดเรามีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันจะส่งผลยังไงกับชีวิตของเราบ้างคะพระอาจารย์
ก็เหมือนเราเนี่ยตอกย้ำ
ค่ะ
ชีวิตให้มันแย่กว่าเดิม
อืมเหรอคะ
ใช่คือการที่เรามีปัญหาอุปสรรคเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ที่ยังมีกิเลสอยู่
มัน ค่ะ ค่ะ
ทุกคนย่อมมีอุปสรรคพระ
อืม
ก็มีอุปสรรคของพระโยมก็มีอุปสรรคแบบโยม
ค่ะ ค่ะ
นะดังนั้นเนี่ยทุกคนย่อมมีอุปสรรคแต่อุปสรรคนั้นเนี่ยเราอย่าไปตอกย้ำ
อืม
ก็คือคิดในด้านลบๆนะเมื่อเราคิดในด้านลบๆเนี่ยก็เหมือนเราตอกตะปูมันตอกเข้าไปแล้วครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ยอมที่จะถอนมันออกหรือไม่หยุดเรากลับไปคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ค่ะ อืม
ตอกย้ำไปเรื่อยๆจนกระทั่งตะปูเนี่ยมันทิ่มแทงเรา
ค่ะ
ซึ่งคนที่จะทำให้เราทุกข์มากที่สุดเนี่ยก็คือตัวของเราเองคนอื่นมาด่าเราคำหนึ่งเรารู้สึกเฮ้ยทำไมเครียดจังรู้สึกโกรธ
อืม ค่ะ
เขาด่าเราก็เนี่ยเราโกรธแล้วหนึ่งครั้งแต่เรายิ่งคิดเรายิ่งเพิ่มทับทวีความโกรธนั้นเนี่ยไปขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรทำที่สุดก็คือมองโลกไปตามความเป็นจริงของชีวิตนะแล้วก็ยอมรับมัน
อืม ค่ะ
นะในการยอมรับเนี่ยก็คือว่า เมื่อเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยเราต้องดูว่าปัญหานั้นเนี่ยเราแก้ได้ไหม
ค่ะ
กับปัญหาเนี่ยมันแก้ไม่ได้เช่นเราเจ็บป่วยเงี้ย
ค่ะ
มันยังแก้ไขไม่ได้เราก็ต้องรอเวลาให้หายก่อนแล้วก็ค่อยไปทำอย่างอื่นอย่างเงี้ยเป็นต้นบางปัญหาเนี่ยมันแก้ได้แล้วก็แก้ไปเลย
อื มค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่อันดับแรกเราต้องตั้งสติของตัวเองเนี่ยให้ดีก่อนอย่าเพิ่งไปโทษใคร
อืม
ส่วนใหญ่เมื่อเราเจอปัญหาเนี่ยเราจะตั้งใจโวยวาย <laughs> เราไม่ตั้งใจตั้งสติกับตัวเราเองก่อนว่าปัญหานั้นเนี่ยเกิดจากอะไรต้องสาวไปหาเหตุก่อนอย่าเพิ่งโวยวายตั้งสติให้ดี
ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ
เจริญพร
ค่ะพระอาจารย์สุภเกียรติคะเราบอกว่าเราเกิดมาในโลกมนุษย์เนี่ยมันก็จะมีภพอะไรคะมีสุคติภพมีทุคติภพใช่ไหมคะเราเกิดมาบนโลกมนุษย์เนี่ยเป็นสุคติแต่ทำไมคนที่เกิดมาส่วนใหญ่บอกทุกข์จังเลย
เจริญพร
ค่ะพระอาจารย์คะ
คือต้องเข้าใจอย่างนี้นะว่า ทุกข์เนี่ยมันมีอยู่ในทุกภพภูมิ
ค่ะ
เราบอกว่าชาวสวรรค์เนี่ยมีแต่ที่บันเทิงเริงใจ
อาค่ะ
มีแต่ความสดสวยงดงามแต่จริงๆแล้วในโลกสวรรค์สุคติเองก็ตามเนี่ย
ค่ะ
ก็มีทุกข์ของชาวสวรรค์
อืมค่ะ
เช่นอะไรฮะ รัศมีของเราน้อยกว่าวิมานข้างๆ
อ๋อ
บริวารของเราเนี่ยเอาใจเราน้อยกว่าวิมานข้างๆบริวารไม่รู้ใจหรือว่าเนี่ยโหเรา
อ๋อบริวารไม่รู้ใจ
ชอบดอกบัว สีแดงปรากฏว่ามันไม่ใช่แดงตามที่เราอยากจะแดงเท่าแดงไม่เท่าที่ใจเราปรารถนามันก็มีความทุกข์แบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าไปมองว่า
ค่ะ อืม
เป็นสุคติแต่ต้องทุกข์
ค่ะ
เพราะ แม้มนุษยภูมิเนี่ยจะเป็นมนุษย์จะเป็นภพแห่งสุคติก็ตาม
ค่ะ
แต่มันก็มีอีกความพิเศษหนึ่งของภพมนุษย์คือ
ค่ะ
เป็นภพที่เราสร้างกรรมได้
อืม
สร้างกรรมในที่นี้คือสร้างได้ทั้งความดีและความชั่ว
ค่ะ
ง่ายกว่าทุกภพไม่ใช่ว่าภพอื่นทำไม่ได้นะฮะทำได้ฮะแต่ไม่ดีเท่ามนุษย์เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันมีโอกาสที่จะสร้างความดีได้เนี่ยมันก็ย่อมมีโอกาสที่จะ
อืม ค่ะ
ก่อให้เกิดผลของการทำความดีได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเราเจอความทุกข์ในภพมนุษย์เราต้องกลับมาดูก่อนว่า ปัญหาที่มันเกิดมันคืออะไร
อืม
แยกมันให้ออกว่ามันมาจากไหน มันคือปัญหาอะไรปัญหาทางการใช้ชีวิตในปัจจุบันในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของ
ค่ะ อืม
อาหารการกินปากท้องในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของสังคมวัฒนธรรมประเพณีการเมืองหรือปัญหาอะไรแล้วก็พอเราดูเข้าใจแล้วว่าปัญหามันเป็นแบบนี้เราก็ไปดูต่อว่าไอ้ปัญหาที่เราเข้าใจชัดแล้วมันคือปัญหามันอยู่ตรงไหนพอยต์มันอยู่ตรงไหนเนี่ยเราจะเห็นว่าเหตุของปัญหามันมาจากไหน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มันมีจุดเริ่มต้นมาจากไหนซึ่ง
อืม
ก็อย่างที่เคยบอกหลายๆท่านว่าแยกให้ออกนะปัญหามันเกิดเนี่ยปัญหาที่เป็นแฟกต์ คือความเป็นจริง
ค่ะ
กับปัญหาที่เป็น emotion คืออารมณ์ของเราที่มีอารมณ์ร่วมกับปัญหาเนี่ย แยกให้ออกถ้าเราแยกออกปั๊บเราก็จะเจอว่าอ๋อปัญหาจริงๆมันมีอยู่ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่อารมณ์ที่เรามีอารมณ์ร่วมเนี่ยมันมีอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเมื่อเราแยกอารมณ์ออกไปปั๊บเราเจอปัญหาปั๊บพอเราไปเจอสาเหตุของปัญหาเราจะรู้ว่าไอ้สาเหตุของปัญหานี้เนี่ยหรือปัญหาตัวนี้เนี่ยเราสามารถจัดการให้มันหายไปได้
ค่ะ อืม
เพราะเมื่อเราเจอส่วนที่มันเป็นแฟกต์เป็นความจริงอ่ะมันย่อมจำกัดได้แต่เมื่อมันเป็นมูดเป็นอารมณ์ปั๊บมันยังไงมันก็ยังทับท่วมอยู่ในตัวของเรา
ค่ะ ค่ะ
พอเรารู้ว่ามันสามารถจัดการได้แล้วเราก็ค่อยไปแสวงหาวิธีการที่จะมาจัดการปัญหานี้เพื่อมาจัดการปัญหานี้ได้แล้วปั๊บเนี่ยเราจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ในโลกซึ่งเป็นมนุษยภูมิซึ่งเป็นสุคติภูมิอย่างมีความสุขได้พร้อมๆกับการสั่งสมบุญสร้างความดี ละเว้นความชั่วหยุดเบียดเบียนเพื่อสร้างกรรมที่ดีในปัจจุบันนำไปสู่ความสุขในภพชาติเบื้องหน้าที่เราจะได้เกิดต่อไป
อืม ค่ะ พระอาจารย์คะทีนี้เราจะเคยได้ยินวลีหรือว่าคำพูดที่หลวงพ่อหรือว่าอะไรเพลงค่ะเพลงของเราที่บอกว่าจงมองปัญหาให้ไม่เป็นปัญหาอันเนี้ยค่ะพระอาจารย์เราจะมีวิธีมองยังไงอะคะแบบว่ามองปัญหาให้ไม่เป็นปัญหาค่ะ ซ่งมองว่าตรงเนี้ยถ้าทุกคนนะมีแง่คิดหรือว่าจับมุมมองได้อะจะทำให้ความทุกข์ต่างๆลดไปได้เยอะเลยคือพอเจอปุ๊บอ้าวมันไม่ใช่ปัญหาแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
เจริญพึร
let it be อย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์มีมุมมองยังไงคะ
เจริญพร คำว่ามองปัญหาไม่ให้เป็นปัญหาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือเราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของปัญหา ปัญหามันอาจจะเกี่ยวข้องกับเราถ้า
ค่ะ
เรามองว่าปัญหาคือสิ่งที่เราต้องแก้ ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องกุ้ม
ค่ะ
เราก็จะสามารถจัดการมันได้คือ
อืม
เราเคยเป็นที่ปรึกษาให้กับคนหลายๆคนนะฮะ
ค่ะ
บางคนเนี่ยร้องไห้ฟูมฟายทุกข์ทรมานมากเลยมาปรึกษาเราหลวงพี่เนี่ยเจอบ่อยมุมสงบพบพระเนี่ยมาประจำ
ค่ะ
เจอกันทีไรนี่แบบ
<laughs>
เอาน้ำหูมาหาเอาน้ำตามาฝาก
<laughs>
แต่ถามว่าหลวงพี่เป็นทุกข์กับปัญหานี้ไหมไม่เป็นเพราะอะไรเพราะหลวงพี่ทำใจตัวเองว่าเราไม่ได้เป็นปัญหาตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
เราเป็นเพียงผู้มองปัญหา
อืม
แต่เมื่อมันเกิดขึ้นกับเราอ่ะ
ค่ะ
ถ้าเราทำใจให้ได้แบบนี้เนี่ยนะว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับเราอ่ะเราไม่ใช่เป็นผู้ที่เป็นปัญหาแต่ปัญหามันคือปัญหาเราเป็นผู้ที่มองปัญหาแล้วแก้ปัญหา
ค่ะ อืม
เราจะมีกำลังใจมากขึ้นเพราะเมื่อใดก็ตามที่เราแยกไม่ออกเอาใจตัวเองไปคลุกอยู่กับปัญหาแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้แปลว่าปัญหาเป็นปัญหาครับคุณเป็นปัญหา
อืมค่ะ
เพราะคุณไปทำตัวให้ตัวเองเป็นปัญหา
อืม
ปัญหาคือส่วนปัญหาเราไม่ได้เป็นปัญหา
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเมื่อเรารู้ว่าปัญหาคืออะไรเราก็ไปตามหาทางเกิดของปัญหา
ค่ะ
รู้ว่าเวลาจัดการปัญหาเรียบร้อยแล้วมันจะเกิดผล1 2 3 4อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ค่ะ
แล้วเราก็จะรู้ต่อว่า ทางที่จะไปจัดการปัญหาให้เกิดผล1 2 3 4นี้ได้เนี่ยมันเป็นวิธีการอย่างไรปรับที่อะไรปรับที่ mindset ของเราก่อน
ค่ะ
ปรับที่กระบวนการสื่อสารของเราปรับที่ การใช้ชีวิตของเราไลฟ์สไตล์ของเราปรับที่วิธีการ
อืม
ของเรานะครับแล้วก็หลังจากนั้นโฟกัสกับเป้าหมายความสำเร็จให้ได้รู้ตัวเองว่าอยู่ในจุดไหนเรา
ค่ะ
ผ่าน step ไหนมาทีละ step แล้วมีใจที่ทรงพลังเราจะสามารถแก้ไขปัญหาได้พอเราทำแบบนี้ได้เราจะไม่เป็นปัญหา
ค่ะ ค่ะ
แล้วปัญหาจะเป็นเหมือนกับคู่ต่อสู้
ค่ะ
ของเราที่ทำให้เราสนุกบางคนเนี่ยอาจจะเคย ตี ปิงปองหลายๆเชื่อว่าหลายๆคนเคยตีปิงปอง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราเล่นหรือตีแบดมินตันก็ได้นะหลายๆคนฮิตตีแบดเนี่ยถ้าเราเล่นกับคนที่เล่นไม่เก่งอะ
ค่ะ
ยอกยอกแยกแยกสนุกไหมฮะ
ไม่สนุก
ไม่สนุกเลยแต่ถ้าหวดกันมาควับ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 หวดกัน
<chuckles>
คือตีกันมันๆน่ะเราจะรู้สึกสนุกปัญหาก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเรามองว่าปัญหาที่มันมาแรงๆมันเหมือนกับคนที่ตีแบดมินตันหรือลูกปิงปองมาหาเรามาในทิศทางไหนเราเดาไม่ถูกแต่มันมาแรงมากแล้วเรามีความ ตั้งใจที่จะแก้ไขแล้วต่อสู้กับมันประจันหน้ากับมันเราดึงไปเรา
ตีกลับไป
ตีกลับไป
ค่ะ
มันจะทำให้เราสนุกฮะมันเหมือนกับว่าเราได้สู้กับคู่ต่อสู้ที่มันพอมือกับเรา
อืม ค่ะ
ครูบาอาจารย์เคยบอกว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด
อืม
แล้วยิ่งมารมันตัวใหญ่ขนาดไหนแปลว่าบารมีเราเนี่ยมันมากขนาดนั้น
อืม
ปัญหามันยิ่งใหญ่ยิ่งมากยิ่งแรงแปลว่าบารมีของเราเนี่ยเพิ่มพูนไปแล้วดังนั้น
ค่ะ อืม
แก้ไขที่ตัวเราเองดูจัดการทุกอย่างให้ลงตัวแล้วผ่านพ้นปัญหาไปด้วยบุญบารมีและปัญญาด้วยใจที่หยุดนิ่ง
ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้หมดเวลาไวมากแล้วค่ะพระอาจารย์ในช่วงแรกของรายการเดี๋ยวช่วงเห็นธรรมนะคะเราจะอดทนนะคะรับมือกับวิบากกรรมให้ใจใสๆไปได้ยังไงเดี๋ยวพระอาจารย์จะมาให้ข้อคิดพร้อมกับคำตอบกับเรากันค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ